แฟนสาวหมอปุณณ์ครองใจทายาทรัฐมนตรี ครองใจหมอตระกูลรัฐมนตรี เผยโฉมหวานใจหมอปุณณ์ว่าที่สะใภ้นุสบาไฟเขียว ถูกใจว่าที่สะใภ้สวยเก่งโปรไฟล์ดี ในเมื่ออกหักกันไปเป็นแถวรับปีใหม่กันไปแล้ว ชาวเน็ตก็เริ่มอยากรู้จักแล้วว่าแฟนสาวของปุณปุณกัน ลูกชายสุดหล่อโปรไฟล์ดีว่าที่คุณหมอในอนาคตของแม่นุชนุสบาปุณกัน กับพ่อบีพุทธิพงศ์ปุณกัน เธอคนนี้เป็นใครกันแน่แพตตี้พัฒนันกิจเจริญศักดิ์กุล สาวผู้คว้าหัวใจปุณ เป็นสาวสวยจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีภาคอินเตอร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พร้อมดีกรีเป็นเชียร์ลีดเดอร์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รุ่นที่ เจ็ดสิบสี่ และด้วยหน้าตาน่ารักสวยแบบหมวยหมวยอินเตอร์แบบนี้ ไม่ว่าเธอจะมาในลุคไหนก็ต้องถูกใจกดไลค์กันเป็นแถว ซึ่งแต่ละชุดที่เธอสวมใส่อยากจะถามเลยว่า รู้จักคำว่าหมูกระทะไหม เพราะแต่ละคลิปใน TikTok ที่แพตตี้โพสต์นั้น จะเป็นหุ่นเป๊ะมาก พร้อมกับท่าเต้นไปตามเพลง คือสเต็ปดีมีลีลา ไม่ว่าจะเต้นในท่าไหนเต็มสิบไม่หักจ้า ต้องบอกว่าล่าสุดทำเอาพ่อแม่น้ำตาซึม เมื่อน้องปูนลูกชายคนโตของนุสบานั้น ได้ก้าวสู่ความสำเร็จอีกขั้น ในพิธีมอบเสื้อกาวรับสิทธิแพทย์รามาธิบดี เมื่อน้องปูนลูกชายคนโตของนุสบานั้นได้ก้าวสู่ความสำเร็จอีกขั้น ในพิธีมอบเสื้อกาวรับสิทธิแพทย์รามาธิบดีรุ่น ห้าสิบห้า สู่ชั้นคลินิก เรียกว่าทั้งรูปหล่อและยังมากความสามารถ โดยเฉพาะเรื่องการเรียนเลยทีเดียว สำหรับปุณปุณกัน ลูกชายคนโตของแม่นุชนุสบา ที่บอกได้เลยว่าความสามารถของเขานั้นอยู่ใต้ต้นเลยจริงๆ ทั้งเรื่องเรียนเรื่องกิจกรรม และที่สำคัญยังหน้าตาดีเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่อีกด้วยนะแม่นุชเสริมว่าทั้งห่วงและหวง แต่ตอนนี้กังวลมากกว่า เพราะว่าเขาเรียนหนักกลัวว่ากว่าจะเจอ ผมเขาจะงอกไม่หล่อแล้ว แต่ก็ดีเหมือนกันเขาจะได้อยู่กับเรา ต้องบอกเลยว่าปุณเป็นหนุ่มที่ตั้งใจและใส่ใจการเรียนมาตั้งแต่เด็ก มีความรับผิดชอบและการจัดเวลาได้เป็นอย่างดี เพราะว่าเขานั้นมักที่จะวางแผนการเรียนเอาไว้ล่วงหน้า ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ การจัดหนังสือเรียน รวมไปถึงการเตรียมตัวสอบเลยด้วย และที่สำคัญเมื่อมีงานในวงการบันเทิงเข้ามา น้องปุณจะให้ความสำคัญกับการเรียนก่อนเสมอ ซึ่งผลการเรียนระดับมัธยมของน้องอยู่ที่เกรดสามปลายๆมาเสมอ โดยในช่วงการเรียนจบระดับชั้นมัธยมปลาย ปุณก็ได้สร้างผลงานการเรียนระดับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยเกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าห้า จากโรงเรียนนานาชาติ ไอ เอส บี International School Bangkok ไอ เอส บี มาให้คุณแม่ได้ปลื้มอกปลื้มใจจนต้องน้ำตาซึมมาแล้ว